สวัสดีครับผมปุ้ยจากร้าน P Bigbike นะครับ วันนี้เราก็ได้ของสวยหายากมาอีกแล้วนะครับ กับเจ้า Kawasaki Ninja 300 KRT นะครับ ตัวนี้เป็นตัว KRT Edition นะครับ เป็นสีที่หายากพอสมควรเลยนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด สภาพสวยใสนะครับ ไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ บอกเลยคันนี้ราคาเร้าใจมากนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รีบจองให้ไวเลยนะครับ ราคานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ชมของแต่งกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ชิวแต่งอุดกระจก ยางนะครับ เป็นปิราลี่สายฟ้านะครับ สวยๆ เต็มๆ พร้อมใช้ แค่ยางชุดนี้ก็บอกเลยนะครับว่าหลายบาทอยู่แล้วนะครับ ท่อทรงอากานะครับ เสียงหวานๆ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทได้ฟังนะครับ สปูหลังนะครับ แกงเครื่องสวยๆเลยนะครับ เฟลลิ่งเดิมโรงงานสวยๆนะครับ พร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์กันอีกครั้งนะครับ ไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ เดินเบานิ่มๆนะครับ เสียงโต้ก็หวานๆนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดรถได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทเลยนะครับ ดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกรถศูนย์บาทผ่อนอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ สนใจมาดูรถที่ร้าน P Bigbike ได้เลยครับ ขอบคุณครับ